สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ไว้จะมารีวิว FurReal ตัว ชื่อว่า Torch เหรอ Torch My Blazing Dragon นะฮะ เป็นมังกรพ่นไฟ น่ารักมากเลยตัวใหญ่มากกล่องใหญ่มากนะครับ นี่เขาบอกว่ามีทั้งหมด 5 Response with 50 บวก Sound and Motion Combinations นะฮะ หรือว่ามีแบบเหมือนให้เล่นกว่า 50 โหมดเลยนะครับ นี่ คือที่ไม่เคยดูรีวิวของฝรั่งคือที่เจ๋งอ่ะ คือมันสามารถพ่นแบบไอน้ำออกมาได้ด้วยนะครับพ่นไฟได้ด้วย นี่ แกะเลยดีกว่า แกะด้านบนฟรา มีกลิ่นไหมอ่ะ ไม่มีกลิ่น อุ้มเลยนะฟรึบ โอ้ยตัวมันเป็นขนน่ารักจัง ในกล่องมีอุปกรณ์ให้3ชิ้น อันนี้วานเดี๋ยวให้วานให้พี่โคกแกะคริสตัลให้ ผมครับ ก็จะมีตัวนะครับ อุ้ย พี่แบงค์เหลือไปกดที่ท้องตื่นเลย อ๋อ ให้นางยังสลืมสลืออยู่โอ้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 พ่นแสงเลยมาถึง ฮะ เดี๋ยวเราจะให้พี่โค้กคอยสอนแล้วนะฮะว่าวิธีเล่นเล่นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวรอให้นางแบบว่าฟื้นดีๆก่อนนางยังแบบว่าสลืมสลืออยู่นะฮะ อุปกรณ์นอกจากจะมีตัวก็จะมีอันนี้เป็นคริสตัลนะสำหรับใส่น้ำแล้วก็มีอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนเป็นมัชเมลโล่นะครับ น่ารักมาก อ่ะเติมน้ำยังไงครับพี่โคกใส่น้ำเข้าไปในคริสตัลก่อนเนาะ อ๋อเปิดจุกข้างบนฟรึฟ อ๋อจะมีรูอยู่ เราต้องใส่น้ำเดี๋ยวนะ วิธีใส่น้ำนะครับน่าจะต้องใส่เข้าไปในฝาก่อนว้าย อ่ะไม่ต้องฝาก็ได้ ต้องบีบอย่างนี้บีบอย่างนี้นะ แล้วดูดขึ้นไปฟรึโอ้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 หกไปอีกวืด อ่ะ ใส่แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ใส่เข้าไปเลยครับ มันจะมีรูนะครับอยู่ด้านบน แบบนี้นะครับจริงๆใส่ตอนที่นางหลับก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้พี่จะใส่น้ำเข้าไปนะ ค่อยๆบีบเข้าไปนะครับ โอ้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  โอเค เรียบร้อย ไหน มันจะมีไอน้ำออกมานะครับ นะพี่ลองกดดิ อุ้ย หุยเห็นไหมเห็นไหม นี่ โอ้พ่นไอน้ำออกมาได้จริงๆด้วย สมมุติว่าเราอยากจะกินเหมือนเราอยากจะกินมัชเมลโล่นะฮะของฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาไปเผาก่อนใช่ไหมนางก็สามารถเผาได้ด้วยไหนเผาซิ Hey you เผาซิ โอ้โอ้
มีเป็นเปลี่ยนสีด้วย
นี่ มีแบบว่าเปลี่ยนสีมัชเมลโล่ด้วยนะครับ มีกลิ่นไหม ไม่มีกลิ่นกินไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นของเล่นนะครับ ไหนพ่นอีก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  ว้า ว้า อุ้ยอันนี้จะไหม้แล้วนะจะไหม้แล้วเห็นไหม น่า <laughs> รักมากเลย ไหนเล่นอะไรได้อีกพี่โคก
กดในลิ้น
กดในลิ้น เหมือนให้อาหารเหรอ
มันเป็นไฟเลย
ไปเลยเนี่ยเหรอ
จะมีกด
อุ้ยเลอะเลย
กิน
อ๋อกินอันนี้ให้กินนิ้วใช่ไหมเนี่ยมีอะไรให้กินอย่างอื่นไหมเนี่ยปลาพี่คุยหยิบปลาให้หน่อยให้กินปลาดีกว่า นี่ให้กินปลาสกุชชี่นะครับ ให้กินปลาอ่ะกินเลย อ่ะมา เป็นไงอิ่มไหม หูกระดกได้ด้วยใช่ไหมอุ้ยหูกระดกได้ด้วย นี่ พวกนี้กดเซ็นเซอร์ได้ไหมอ่ะ
จะมีรูปจมูก
รูปจมูก โอ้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  โอ้โหเห็นไหมพ่นไอน้ำออกมาเลยนะครับ น่ารักอ่ะ จริงๆเฟอร์เรียเขาเคยทำเป็นแบบว่าสัตว์หลากหลายชนิดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นน้องหมาอะไรเงี้ยซึ่งอย่างเป็นแมวอย่างเงี้ยก็คือจะเล่นได้เยอะมากๆเลยนะครับจะแบบว่าหางสะบัดตากระพริบอะไรเหมือนแมวจริงๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาได้ทำออกมาเป็นมังกรซึ่งเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นมังกรแบบนั่งนี่อันนี้หางข้างหลัง มีเซ็นเซอร์ไหมที่หางไม่มีเนาะ
เปลี่ยนท่านั่งได้ตรงที่ขาหน้า
เปลี่ยนขาหน้า ยังไงมีเหรอ
แบบอาปาก
อ๋อ นี่ แฮ่แฮ่แฮ่ เก๋เก๋ตรงพ่นไฟอ่ะ พี่ไบชอบตรงพ่นไอ้น้ำออกมาได้นะครับ เก๋มากอ่ะพ่นอีกพ่นอีกแล้วพ่นอีกพ่นอีกว้า <laughs> หันหน้ามาคุยกันเหรอ <laughs> อ่ะหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้น ผมเหมือนรู้เรื่องนะเนี่ย นี่พ่นใส่เลยว้า นี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นแบบว่าเหมือนคล้ายๆฮาชิมอลก็คือให้เขาหลับไปเองนะครับเดี๋ยวเราจะรอให้เขาหลับดูซิว่าจะหลับเป็นยังไงแต่วิธีปลุกเมื่อกี้เรารู้แล้วเนาะว่าต้องกดที่ท้อง อันนี้มันจะหลับแล้วไหม หรือยัง อ่ะยังเหรอ ฮะ เอาไออันนี้ไอ หลับสิลูกหลับหลับโอ้หลับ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  หลับเลย หลับไหม เอ๊ะ อันนี้คือยังเล่นอยู่ คือนางไม่ยอมหลับทำไมหนูไม่หลับลูกหนูหลับสิคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย พ่นน้ำใส่อีก หลับสิหลับได้แล้ว พอแล้วเนาะ นี่มีเซ็นเซอร์ไหมไม่มี อ่ะ หลับหลับโอ้เลอใส่อีก อ๋อ
มีตดด้วยนะ
มีตดด้วยเหรอ
มีบางครั้ง
หลับเร็ว หนูหลับเร็ว
นั่นแหละแล้วที่ เป็นการ
ดูท่าน่าจะไม่หลับง่ายๆงั้นเราลากันไปแค่นี้ดีกว่าเนาะ โอเคไหมถ้าโอเคหันหน้าไปทางนู้น ถ้าโอเคหันหน้าไปทางนู้น แสดงว่าไม่โอเค โอเคไหม คืออะไร ถ้าโอเคหันหน้าไปทางนู้น ถ้าไปกันแล้วหันหน้าไปทางนู้น ไม่ไปอีก ไม่ไปอีก ฮะ ไม่รู้เรื่องหนูพูดอะไร <laughs> ฮะ หันหน้าไปทางนู้นเร็วเราจะได้ไปแล้วเร็วไปลาน้องๆเร็วๆรู้เรื่องไหมเนี่ย โอ้พ่นน้ำใส่เลย แล้วหันกลับมาอีกโอเคงั้นเราไปกันดีกว่านะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้พ่นไฟใส่อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ <laughs>